อืมได้สมเด็จลึกลับมาหนึ่งองค์เนาะแต่เก่า เก่าเราตามเบสิกพระอย่างนี้คือพระแท้ครับ ตามเบสิกพระอย่างนี้คือพระแท้ครับ ดูเนื้อหาแน่นๆแก่งๆแล้วก็มีมวลสาร พิมพ์ก็คมลึกชัดนะครับคมลึกชัด อุ้ยพระร่วงสมเด็จกลายเป็นพระร่วงหลังก็เป็นหลังแบบ เรียบๆตึงๆมีรอยฝน นิดๆหน่อยๆนะนี่นี่เรียบๆตึงๆแล้วพระพระมีความหนาครับ พระมีความหนา ผมยังไม่แน่ชัดนะครับว่าองค์นี้ที่ไหน ไม่แน่ชัดว่าองค์นี้ที่ไหนสังเกตดูพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเพราะผมเห็นสังเกตตรงนี้ สังเกตตัวร่อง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 สังคตินี่ร่องสังคตินี่พิมพ์อื่นไม่ค่อยมีนอกจากพิมพ์สังคติ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนูนๆนะ ผมก็ คือการเป็นการอนุมานนะครับผมว่าองค์นี้คือพิมพ์เกศบัวตูมผมก็ search หาพิมพ์เกศบัวตูมองค์นั้นองค์นี้ก็มีพิมพ์ที่ใกล้เคียงนะของของเซียนใหญ่ แล้วเราก็จะมามาส่องดูเนื้อหากัน องค์นี้ถ้าเป็นสมเด็จนะก็เป็นกุเก่านะเป็นกุเก่า มา เจอของเซียนใหญ่ก็มันมีอะไรที่ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมีอะไรที่ใกล้เคียงกันหนึ่ง องค์พระจะล่ำๆกว้างๆแล้วก็มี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 ร่องร่องตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็มีฐานเรียกฐานพระรองพระอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเส้นแต่ตรงนี้กดไม่ติดแต่ตรงนี้มันเห็น พอมองเห็นอยู่ พอมองเห็นตรงเศียรก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน หน้ายาวๆขึ้นไปแล้วก็เหมือนเหมือนเปลี่ยนประตูมาแต่มันไม่ได้ชัดมากมันไม่ได้แหลมไป เห็นไหมตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผมก็สันนิษฐานได้นะครับว่าเป็นพิมพ์เกศประตูฐานล่างก็จะหนาๆ ฐานล่างก็จะหนาๆอันนี้ของเซียนมีมีชื่อนะของเซียนมีชื่อไหมไอตัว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 เส้นซุ้มเนี่ยตรงใต้เส้นซุ้มมันจะลึกลงไป ตรงใต้เส้นซุ้มมันจะลึกลงไปเนี่ยนี่ลึกลงไปเป็นโบลงไปเลยไหมมันเหมือนกันคล้ายๆกัน เราไม่ใช่มือสายตรงนะถ้าเราขายเขาไม่ได้ว่าขายแพงเหมือนสายตรงเขา เราก็มาชมเนื้อหากันนะครับมาชมเนื้อหากัน พระองค์นี้ตามพื้นฐานเบสิกพระนี่ ยังไงก็แท้ยังไงก็แท้ แล้วผิวพระออกจะมีความมันเคลือบๆเหมือนเหมือนเหมือนน้ำมันออกมาจากในเนื้อน้ำมันออกมาจากในเนื้อทำให้เราดูแล้วมัน มันนะครับเขาเรียกว่ามันเนาะ มันเส้นทุ้มก็กว้างดี กว้างดีน่ารักดี น่ารักดีครับดูง่ายน่าใช้ครับน่าใช้ถ้าใช้บ่อยๆขึ้นไปมันก็จะจัดนะผมว่าจะจัดกว่านี้เยอะนะ ส่องดูเนื้อหา ส่องดูเนื้อหาให้แม่เนื้อเนื้อพระมันจะออกมันมันเยิ้มๆแต่แก่งอ่ะไม่ใช่ว่ามันมันเยิ้มแล้วเนื้อ เนื้ออ่อนๆคือเนื้อแก่ง เนื้อเป็นพระที่เนื้อแก่งเนื้อแก่งเลยนะครับ นี่มันมันตรงนี้แหละครับตรงที่มี มีคราบคล้ายเหมือนน้ำมันจากองค์พระดันตัวออกมาแล้วมันจะเยิ้มๆแล้วมีคราบดินคราบฝุ่นแบบเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติเนี่ยดูด้านข้างมีรอยปีแบบวัดเกตเลยเนี่ย รอยปีแบบวัดเกตเลย อ่าองค์นี้เก่าด้วยนะครับเก่าด้วยเก่าด้วยแล้วมีมวลสารนี่เม็ดดิน นี่เม็ดดินเม็ดดินเม็ดอิฐอะเม็ดอิฐเม็ดอิฐเป็นชิ้นใหญ่ๆเม็ดเขียวเออมีเม็ดเขียวเม็ดฟ้าเออ มีเขียวมีฟ้ามีเม็ดอิฐมีเม็ดดำเม็ดดำก็ผมมีมีให้มีให้เห็น มวลสารแบบผงพุทธคุณมีไม่เยอะมีไม่เยอะมีไม่เยอะ แต่มีมีเป็นพวกประเภทพวกอิฐ แดงสีเขียวสีฟ้าพอมีให้เห็นเห็นไหมสีเขียวเขียว มีเห็นพระองค์นี้เบสิกแล้วพระแท้แน่นอน พระแท้แน่นอน นี่ น่ารักดี น่ารักดีก็ศึกษาไปเรื่อยๆก่อนครับผมก็ยังไม่รู้ว่า ยังไม่รู้ว่าที่ไหนเนาะดูพิมพ์เขาสิ แขนนี่แบะออกสวยงามจริง แขนแล้วก็มีร่องตรงกลางอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยร่องตรงกลางสังคติ สังคติก็ งามครับงามองค์นี้งามน่ารักนะ น่ารักทีเดียวถ้าใช้ ใช้นั่นหน่อยมันจะเหลืองใช่ไหมมันจะเหลืองถ้าใช้แบบคนมือสัมผัสหรือจับใช้อบเหงื่ออบไคลเรานานๆเข้ามันก็จะเหลืองเนาะองค์นี้ก็จะออกเหลืองแบบ เหลืองก้านมะลิตอนนี้ตอนนี้นะเหลืองก้านมะลิแต่ถ้าใช้ไปอาจจะเป็นเหลืองน้ำตาล เหลืองน้ำตาลในคราบกุ คราบดินคราบฝุ่นนี่แหละไม่รู้คราบกุหรือคราบอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ดูง่าย ดูง่ายดูตรงรอยแตกเลยดูแตกเก่าด้วย แตกเก่าสวยครับน่ารักน่าใช้ทีเดียว ว้า อืม มีใครชอบไหมน่ารักมากๆนะมันน่ารักมากๆน่ารักมากๆครับ พระนี่ล่ำบึกเลย พระนี่ล่ำบึกหนาตึบเลย หนาตึบเลย แค่นี้นะครับเพื่อนสวัสดีครับ